สวัสดีจ้า ฉันคือปลาวาฬสีน้ำเงินเนาะ แต่ยังไม่ได้วาดเลย ฉันเป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก ตอนนี้เราจะมาวาดฉันกัน แต่ในรูปมันก็ดูไม่ค่อยตัวใหญ่มากนะ เพราะว่าถ้าวาดตัวใหญ่หน้าจอมันจะเต็มยังไงล่ะ โอ้โห โอ้โห แล้วฉันก็เป็นสัตว์ที่มีเสียงดังที่สุดด้วยเนาะ แล้วข้างหลังของฉันก็จะดูคล้ายๆฉลามนิดนึงนะ แต่มันไม่ใช่นะ ฉันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนาะ แต่นี่ก็วาดปากฉันแล้วก็ตาของฉันนะ แล้วก็ตัดขอบนิดนึงนะ ขอบเลยนะเนาะ แล้วฉันน่ะก็วาดง่ายที่สุดด้วย ตัวอื่นๆนี่วาดยากมากเลย โอเค เดี๋ยวก็ตัดขอบเสร็จแล้ว แล้วก็ลงสีไปเลย ปิ้ง ลงสีปากฉันอีก จริง วาดลายฉัน ดี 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 แล้วก็วาดลายที่ตัวฉันด้วย ก็จะเป็นสีเดิมแต่อ่อนลง ไปแล้วก็จุดๆๆ เต็มเลย ตุ้ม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  โอเค นี่แหละคือฉัน ก็ขอบคุณที่ดูนะ บาย